Chateauintown พระราม 8 คอนโดมิเนียมติดสะพานพระราม 8 เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มสายตา ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีบางยี่ขัน เพียง 5 นาทีถึงศิริราชค่ะ ที่ตั้งโครงการริมถนนอรุณอมรินทร์บริเวณเชิงสะพานพระราม 8 เดินทางสะดวกเข้าออกโครงการได้ทั้งจากซอยจรัญสนิทวงศ์ 40 42 และ 44 ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับถนนสายหลักได้ทั้งถนนวิสุทธิกษัตริย์ ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนบรมราชชนนี และถนนสุรินทร์ค่ะ ต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่น ๆ ได้ โดยผ่านทางสะพานพระราม 8 สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และสะพานกรุงธนบุรี อีกทั้งยังสามารถใช้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี และทางด่วนสายศรีรัชวงแหวนรอบนอก เดินทางเข้าออกเมืองได้ง่าย ทำให้การเดินทางมีความสะดวกสบายและคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตครบ ทั้งห้างสรรพสินค้า เช่น เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เมเจอร์ปิ่นเกล้า พาต้าปิ่นเกล้า เดอะเซนส์ปิ่นเกล้า ใกล้สถานศึกษาชั้นนำ เช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ใกล้สถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาลธนบุรี 1 โรงพยาบาลศิริราช สวนหลวงพระราม 8 และใกล้พื้นที่ศูนย์กลางเกาะรัตนโกสินทร์เป็นต้นค่ะ Chateauintown พระราม 8 พัฒนาบนที่ดินเกือบ 3 ไร่ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 13 ชั้น จำนวน 1 อาคาร มีห้องพักอาศัย 500 ยูนิต และห้องเพื่อการพาณิชย์ 6 ยูนิตค่ะ ออกแบบสไตล์เรเนซองส์ด้วยแนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างความงาม และความทันสมัย โดยคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก เปิดมุมมองให้สามารถชมวิวทิวทัศน์โดยรอบโครงการได้อย่างสะดวก สะท้อนการใช้ชีวิตเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เพื่อรองรับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ความสุขเต็มรูปแบบในสังคมมีระดับ ภายในออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง ลงตัว แบ่งฟังก์ชันห้องนอน ห้องนั่งเล่น และห้องครัว เป็นสัดส่วนใช้งานได้สะดวกค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัย ขยายพื้นที่ความสุขให้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น โดยมีห้องพักอาศัยให้เลือก 2 แบบประกอบด้วย แบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 30-40 ตารางเมตร แบบ two bedrooms พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 50.75 ถึง 63.50 ตารางเมตร ภายในโครงการจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ โดดเด่นด้วยบนดาดฟ้า จัดเป็นพื้นที่ sky pool สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีพื้นที่นั่งเล่น outdoor ในบรรยากาศ sky garden อีกด้านของดาดฟ้า จัดให้มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เพื่อรองรับเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ ห้องซาวน่าแยกชายหญิง ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์มาตรฐาน ล็อบบี้ ห้องสันทนาการ สวนสาธารณะ อุ่นใจด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมติดตั้งกล้อง CCTV เข้าออกโครงการด้วยระบบ key card access ระบบลิฟต์ล็อกชั้น เพื่อความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยค่ะ คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมเข้าอยู่ ความสุขริมแม่น้ำที่รอคุณมาสัมผัส ราคาเริ่มต้น 2,390,000 บาท พัฒนาโครงการโดย บริษัทเจ้าพระยามหานครจำกัดมหาชน สนใจโครงการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1172 กด 88 และ 081 914 7775 หรือ www.cmc.co.th.